ที่จังหวัดปทุมธานีนะคะ บริษัทไทยสแตนเลย์การไฟฟ้าจำกัดมหาชนค่ะ ร่วมกับมูลนิธิสแตนเลย์ประเทศไทยนะคะ มอบอุปกรณ์ทางการแพทย์ให้แก่โรงพยาบาลในจังหวัดปทุมธานีค่ะ นายอภิชาติ ลีอิสระนุกูลค่ะ ประธานกรรมการ และนายโออิจิ นางาโนะประธานกรรมการบริหารบริษัทไทยสแตนเลย์การไฟฟ้าจำกัดมหาชน ร่วมกับมูลนิธิสแตนเลย์ประเทศไทย เนื่องในโอกาสครบรอบ 40 ปีของการก่อตั้ง มอบอุปกรณ์ทางการแพทย์จำนวน 9 รายการค่ะ มูลค่ารวมนะคะ 4 ล้านบาท และปรับปรุงห้องผู้ป่วยปกติเป็นห้องเซมิ ICU จำนวน 2 ห้อง รวมมูลค่า 1 ล้านบาทค่ะ ให้กับโรงพยาบาลปทุมธานี โดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานี เป็นประธานการรับมอบอุปกรณ์ทางการแพทย์ พร้อมส่งต่อให้กับผู้อำนวยการโรงพยาบาลปทุมธานี ที่ห้องประชุมรัตนอุบลชั้น 7 อาคารเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษา โรงพยาบาลปทุมธานีค่ะ